เอาล่ะ ไหนๆก็ครบแล้วเจ็ดวันที่เรารอคอยมาอย่างเนิ่นนาน มาดูซิว่าครบสองร้อยคำถามหรือไม่ไอ้ช่วงไหมครับเปิด มีแค่นี้เองเออโอเค งั้นเรามาตอบแบบมาราธอนแบบรวดเร็วกันเลยดีกว่า Let's go ปลาอะไรเดินได้ ปรากฏว่าเป็นคนครับผม ใช่คนคนเดินได้ ใช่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  ส่วนถ้าปลาเดินได้คนปลาตีนนั่นแหละครับหยอกหยอกหยอก <laughs> เน้นคำว่าตีนยังไง เป็นเกย์ไหมครับ แล้วก็ยิ้ม อืม หันหลังมาสิครับ <laughs> ไปที่คำถามต่อไปกันดีกว่าด้วยความรวดเร็ว ยินดีด้วยนะพี่ พี่ทำได้แล้ว ดีใจด้วยมากเลยค่ะ ติดตามมาตั้งแต่สองหลักตอนนี้สามหลักแล้วขอบคุณครับผม ที่ติดตามกันมาเนิ่นนานตั้งแต่สองหลักตอนนี้ผมหนึ่งพันซับ ต่อไปก็หมื่นซับยังไงล่ะ เพราะงั้นติดตามกันให้ถึงนะ คำถามต่อไปกันเลยดีกว่า ที่อยู่จังหวัดอะไรคะ อยู่มอไหนแรงบันดาลใจคืออะไรคะ <laughs> ต่อไปผมอ่านแล้วดู energy หมด แบบนี้ต้องดื่มน้ำ ไม่มีสปอนเซอร์อะ <laughs> โอเค ผมอยู่อ่าให้ทาย <laughs> โอเคครับผมอยู่โคราช แล้วก็ผมอยู่มหกครับผม แล้วก็แรงบันดาลใจคืออะไรก็ แรงบันดาลใจจริงๆก็น่าจะเป็นนมสดแกลเลอรี่ แล้วก็อ่าช่องพี่ฟาร์ม ช่องพี่เชนอะไรพวกนี้ ช่องเกี่ยวแอนิเมชันแต่ก่อนอ่ะ ผมก็แบบอยากทำเลย และจนปัจจุบันผมก็ได้ทำ แต่สุดท้ายผมก็ล้มเลิกการทำแอนิเมชันไปเกือบหมดเลย นี่เพิ่งกลับมาทำนะเนี่ย <laughs> คือผมไม่ได้ขี้เกียจเลยแต่ผมแบบไม่มี มันหมดคอนเทนต์น่ะทุกคน <laughs> โอเคมาถึงเม้นสุดท้าย ดีใจด้วยค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณครับผม และใช่ มันมีแค่นี้เลยทุกคน <laughs> เม้น เม้นมันมีแค่นี้ มันไม่ถึงสองร้อยด้วยซ้ำ <laughs> โอ้โห โคตรผิดหวัง โอเค ผมไม่หวังอะไรก็ไม่ได้ ผมก็แค่พัน sub ผมก็แค่ไอยูทูบเบอร์ช่องไม่ดัง <laughs> หยอกหยอกหยอกโอเคนะก็ต้องขอบคุณทุกคนที่มาเม้น มาทำให้คอนเทนต์คลิปนี้มันเกิดขึ้นนะครับผมที่ไม่ได้ปล่อยให้มันร้างอะนะ <laughs> คือคลิปยาวในช่องเรามันหายวับไปกับตาหลายครั้งมากเลย โอเคครับผม อ่าแล้วก็ขอมาชี้แจงไว้นะตรงนี้ตรงนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวตัดตรงนี้ลงช็อตด้วยนะเว้ย ห้ามลืม โอเคครับผมนะสำหรับเป้าหมายต่อไปในช่องของเรา ใช่ มันจะไม่ใช่แค่เล็กๆแบบ หนึ่งพัน sub แล้วแบบเย้ดีใจ ต่อไปมันต้องทวีคูณคูณสิบ หนึ่งร้อยล้าน ผมล้อเล่น <laughs> โอ้ยหนึ่งร้อยล้านก็ไม่แย่ แต่โหคอนเทนต์ขนาดนี้ทำแบบนี้หนึ่งร้อยล้านได้นี่โคตรเก่งเลยนะ <laughs> เอาไปไปไปเวแบบบูลลี่ตัวเองซะแล้ว โอเคฮะ ก็เป้าหมายต่อไปก็คือ หนึ่งหมื่น sub นั่นเอง และ นั่นแหละ ผมอยากจะรู้ว่าถ้าหนึ่งหมื่น sub แล้วเนี่ย มันจะถึงสองร้อยเมนต์ไหม <laughs> และใช่ หนึ่งหมื่น sub จะมีทั้งหมดเปิดหน้า หมายถึงผมเปิดหน้า เปิดกล้อง แล้วก็ Q and A สองร้อย ลดเหลือร้อยคำถามก็น่าจะพอแล้วทุกคน ไม่น่าจะมีใครมาเม้นผมถึงสองร้อยหรอกดูจากอันเนี้ยยังไม่ถึงยังไม่ถึงสิบด้วยซ้ำอ่ะโอ้โหโอ้อย่างเศร้าเลยโอ้ยไม่ถึงห้าด้วยเนี่ยหรือเปล่า <laughs> ใช่ไม่ถึงห้าโอ้โห นี่เปิดโทรศัพท์เช็คเลยโอ้โห ก็ตามนั้นแหละฮะหนึ่งหมื่น sub ผมจะเปิดอ่าเปิดกล้องเปิดหน้าแล้วก็ live stream ให้ทุกคนดูแบบเปิดกล้องนะฮะ น่าจะฮากันเยอะเลยแหละ <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วเพราะงั้นก็ต้องขอขอบคุณขอบใจขอพระไทย thank you ทุกท่านทุกคนทุกแห่งทุกหนที่มาดูกันด้วยนะฮะ ไม่รู้จะกี่ sub เลยแต่ขอบคุณนะฮะที่เข้ามาดูกันเพราะงั้นก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วนะฮะก็ ขอหนึ่งหมื่น sub ขอสองร้อยคำเอ้ยขอร้อยคำถามได้ไหม <laughs> ผมอยากมานั่งตอบแบบมาราธอนแบบยาวๆไปเลยโอเคบ๊ายบาย ไม่มีอะไรแล้วไม่มีอะไรแล้วบ๊ายบายครับผมเจอกันคลิปหน้าไปแล้ว